สวัสดีครับผมเฟิร์สครับผมณัฐพัฒน์ kapilkarn นะครับอายุ สิบหก ปีครับผมก็วันนี้จะมาขับร้องในบทเพลงเสน่หาครับ ความรักเอ่ย เจ้า ลอยลมมาหรือ ไร มาโดน จิต มาโดน ใจ เสน่หา รักนี้จริงจากใจหรือเปล่า หรือเย้า เราให้เฝ้า ร่ำหา หรือแกล้งเพียงแต่แล ตา ยั่วอุราให้ลง ลำพอง อืม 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 สงสารใจ ฉันบ้างหวังอย่าสร้าง รอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจตาย อืม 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 สงสารใจ ฉันบ้างหวังอย่าสร้าง รอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจตาย ขอบคุณครับ